สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่หมาไหนเล่านะครับ รายการที่จะเล่าเรื่องหมาหมาแบบอบอุ่นอบอุ่นหัวใจ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเอ่อหมาพันธุ์หนึ่งที่แบบใครเห็นก็ต้องหลงรักเลยลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ครับ เพื่อนแท้ที่ไม่เคยทิ้งเจ้าของเลยไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์นะฮะ
ใช่เลยค่ะ อ่านข้อมูลมานี่ อืม เข้าใจเลยว่าทำไมใครๆ ก็รักลาบราดอร์นะคะ คือเขาเป็นพันธุ์ที่แบบติดอันดับยอดนิยมในหลายประเทศทั่วโลกจริง ๆ ค่ะ ด้วยนิสัยที่น่ารัก อ่อนโยน แล้วก็ฉลาดมากๆเลย เป็นได้ทั้งเพื่อนเล่น แล้วก็เป็นผู้ช่วยที่ดีมากๆด้วยค่ะ
ในข้อมูลมีพูดถึงที่มาด้วยแบบว่าเออน่าสนใจนะครับ มาจากชาวประมงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือเขามีพื้นฐานมาจากหมาชื่อเซนต์จอห์นที่นิวฟันแลนด์แคนาดานู่นเลยค่ะ สมัยก่อนนู้นเขาเก่งมาก ช่วยชาวประมงทำงาน ลากอวน ดึงเชือกในน้ำเย็นๆ อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ ก่อนที่คนอังกฤษจะเห็นแวว แล้วก็นำไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อจนเป็นลาบราดอร์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ละค่ะ
มิน่าล่ะ ถึงได้ชอบเล่นน้ำกันจังเลย เรื่องลักษณะเขา ข้อมูลก็บอกชัดนะครับ ตัวจะแบบกลางๆถึงใหญ่หน่อย แข็งแรง
ใช่ค่ะ รูปร่างเขาจะดูบึกบึน แต่ก็สมส่วนนะคะ ขนสั้นๆ แน่น ๆ มีสองชั้นด้วย อันนี้ดีมากเลย กันน้ำได้เยี่ยม สีที่เห็นบ่อยๆ ก็มี สาม สีหลักๆ นะคะ สีดำ สีเหลืองออกครีมๆหน่อย แล้วก็สีช็อกโกแลต
ครับผม
ส่วนที่เด่นๆเลยนะคะ คือหางเขา โคนหางจะหนาๆ แล้วค่อยๆ เรียวไปปลายเหมือนหางนาคเลยค่ะ
หางนาคน่ารักจัง
ใช่ค่ะ อันนี้ช่วยตอนว่ายน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วเรื่องนิสัยนี่ข้อมูลหลายที่พูดตรงกันเป๊ะเลย คือเป็นมิตรมากมาก
ถูกต้องเลยค่ะ friendly สุดๆ เข้ากับคนง่าย ฉลาดด้วยนะคะ แล้วก็แบบอยากรู้อยากเห็น ชอบเอาใจเจ้าของมากๆ แล้วด้วยความที่เขาอดทนสูง ก็เลยเหมาะกับบ้านที่มีเด็กๆ ค่ะ แล้วก็เข้ากับสัตว์อื่นได้ดีนะ ถ้าเราฝึกเขาดีๆ ตั้งแต่เล็กๆ
อืม
อ๋อ แล้วก็มีที่เขาเรียกว่า ปากนุ่ม soft mouth อะค่ะ คือเขาจะคาบของได้แบบเบาๆ นุ่มนวลของไม่เสียหายนะคะ
โห สุดยอดเลย
ค่ะ อันนี้เป็นคุณสมบัติสำคัญของหมาที่เป็น retriever เลย
เยี่ยมเลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องการดูแลกันบ้าง ข้อมูลเน้นเรื่องอาหารเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขามีแนวโน้มจะอ้วนง่ายนิดหนึ่งนะคะ ต้องคอยดูเรื่องปริมาณอาหารให้พอดีพอดีกับกิจกรรมที่เขาทำในแต่ละวัน เรื่องอาหารก็มีหลายแนวทางเลยค่ะ ทั้งแบบบาฟที่เป็นอาหารสดดิบ เน้นธรรมชาติอย่างโครงไก่บด
ครับ
หรือจะทำอาหารปรุงสุกให้ก็ได้นะคะ แต่ย้ำเลยว่าห้ามปรุงรสเด็ดขาด หรือจะเลือกเป็นอาหารเม็ดคุณภาพดีก็ได้ ต้องดูส่วนผสมดีๆหน่อยค่ะ เลี่ยงพวกผลพลอยได้จากสัตว์ หรือว่าข้าวโพด เกลือเยอะๆ อะไรแบบนี้
การให้ก็ต้องปรับตามวัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนเด็กๆ สองถึงหก เดือน อาจจะให้วันละ สาม มื้อ พอโตขึ้นมาหน่อย หกถึงสิบสอง เดือน ก็ลดเหลือ สอง มื้อ พอเกินขวบหนึ่งแล้ว อาจจะเหลือมื้อเดียว หรือแบ่งเป็น สอง มื้อเล็ก ๆ ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับ
การเสริมพวกน้ำมันปลาที่มีโอเมก้า สาม ก็ช่วยเรื่องขนได้ดีเลยนะคะ แล้วก็อาจจะสลับรสชาติอาหารบ้าง เขาจะได้ไม่เบื่อ
แล้วเรื่องขนมล่ะครับ ก็เด่นมากๆเลย ต้องการออกกำลังกายเยอะเลยสินะครับเนี่ย
เยอะเลยค่ะ เขาเป็นหมาพลังเยอะ ต้องการปลดปล่อยพลังงานทุกวันเลย อย่างน้อยๆนะคะ สัก สามสิบ นาที จะเดินเร็ววิ่งเล่นว่ายน้ำ หรือว่าเล่นคาบของกลับมา fetch เนี่ยของโปรดเขาเลยค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่เพราะเป็น retriever
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ออกกำลังกายพอเนี่ย อาจจะเริ่มหาทางออกเองแบบเอ่อขุดดิน กัดทำลายของ หรือเห่าไม่หยุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันเนาะ โดยเฉพาะตอนเด็ก
ใช่ค่ะ ลูกหมายังโครงสร้างไม่แข็งแรงเต็มที่ อย่าเพิ่งให้หักโหมมากไป รอให้เขาโตกว่านี้หน่อย
การฝึกให้ใช้สมองอย่างดมหาของนี่ช่วยได้เยอะไหมครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ เป็นการใช้พลังงานที่ดีมากๆเลยค่ะ ไม่เหนื่อยเราด้วย
<laughs> ฮ่าฮ่าจริงครับ มาถึงเรื่องความสะอาด เรื่องอาบน้ำเนี่ย เหมือนข้อมูลจะแนะนำต่างกันนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ บางที่ในไทยก็จะแนะนำว่าอาบน้ำอาทิตย์เว้นอาทิตย์ หรืออาจจะบ่อยกว่านั้นถ้าไปเล่นโซนมาเยอะๆ เพราะบ้านเราอากาศร้อนชื้นเนอะ
ครับ
แต่บางข้อมูลจากต่างประเทศก็จะบอกว่าอาบด้วยแชมพูจริงๆ แค่เดือนละครั้ง หรือน้อยกว่านั้นก็ได้ แล้วใช้เป็นการเช็ดตัวหรือล้างน้ำเปล่าบ่อยๆ แทนเอา
อืม แล้วแต่ความสะดวกเลย
แต่จุดสำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะอาบน้ำบ่อยแค่ไหน ต้องใช้แชมพูสำหรับหมาเท่านั้น แล้วก็เป่าขนให้แห้งสนิทจริง ๆ ค่ะ ป้องกันปัญหาผิวหนังหรือกลิ่นอับ
แล้วเรื่องแปรงขนล่ะครับ ขนสั้นๆ แบบเนี้ย
อุ้ยสำคัญมากค่ะ ถึงขนจะสั้นแต่ผัดขนเยอะมากนะคะ ผัดตลอดปีเลย การแปรงขนบ่อยๆ นี่ช่วยได้เยอะมากๆค่ะลดขนร่วงในบ้านได้ด้วย
โอเคครับ เรื่องสุขภาพโดยรวมเขาแข็งแรงดี แต่ก็มีโรคประจำสายพันธุ์ที่ต้องระวังอยู่บ้าง
ค่ะ ที่พบบ่อยๆ ก็อาจจะมีเรื่องข้อสะโพก ข้อศอกที่อาจจะเจริญผิดปกติ ปัญหาเรื่องตาอย่างจอประสาทตาเสื่อม หรือต้อกระจกฟันแก่ แล้วก็เรื่องโรคอ้วน ไทรอยด์ทำงานต่ำ หรือว่าโรคลมบ้าหมูค่ะ อายุขัยเฉลี่ยก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง ปี
อ๋อครับ
การพาไปตรวจสุขภาพประจำปีก็เลยสำคัญมากๆค่ะ
เรื่องฝึกฝนล่ะครับ ดูจากข้อมูลแล้ว เขาฉลาดขนาดนี้ ไม่น่าจะยากเลยเนาะ
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะเขาฉลาดแล้วก็มีสัญชาตญาณที่แบบอยากเอาใจเจ้าของอยู่แล้ว เริ่มฝึกคำสั่งพื้นฐานง่ายๆ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ใช้การให้รางวัลคำชมจะได้ผลดีกว่าไปดุหรือลงโทษเขานะคะ
ครับผม
ฝึกบ่อยๆ แต่ใช้เวลาสั้นๆ จะช่วยให้เขาจดจำได้ดีค่ะ ด้วยความเก่งนี่แหละค่ะทำให้ลาบราดอร์ถูกฝึกไปทำงานช่วยเหลือคนได้เยอะแยะเลย ทั้งหมานำทาง ช่วยเหลือผู้พิการ หรือว่าค้นหาและกู้ภัย
สุดยอดจริง ๆ สรุปแล้วลาบราดอร์นี่เหมาะกับบ้านแบบไหนที่สุดครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่ดูมา
อืมเหมาะกับครอบครัวหรือคนที่มีเวลาให้เขาเยอะๆหน่อยค่ะ เพราะเขาต้องการความใส่ใจ การฝึกฝนสม่ำเสมอ แล้วก็สำคัญสุดๆ คือต้องพาไปออกกำลังกายทุกวัน
ต้องมีเวลาให้เขาจริง
ใช่ค่ะ ถ้ามีพื้นที่ให้วิ่งเล่นได้ก็จะดีมากๆเลย เป็นเพื่อนที่ดีของเด็กๆนะคะ แล้วก็เข้ากับสัตว์อื่นได้ดีด้วยถ้าฝึกมาดี แต่อาจจะไม่ใช่หมาเฝ้ายามที่ดีเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นมิตรกับทุกคนเกินไปหน่อยค่ะ
ๆ <laughs> ฮ่าฮ่าจริงครับ เป็นมิตรเกินไป
แต่ก็ยังเห่าเตือนได้นะคะ ถ้ามีอะไรผิดปกติ
ครับผมก็เป็นเพื่อนสี่ขาที่น่ารักมากๆ และก็ต้องการความรักความเอาใจใส่ตอบแทนจริง ๆ นะครับ การที่เขาปรับตัวเก่ง ฉลาด ผูกพันกับคนง่ายนี่เองเนาะที่ทำให้ลาบราดอร์เป็นที่รักอยู่คู่กับเรามานานขนาดนี้
นั่นสิคะ ความสามารถในการเป็นทั้งเพื่อน ทั้งผู้ช่วยเนี่ยแหละ คือเสน่ห์ที่ทำให้ลาบราดอร์พิเศษจริง ๆ ค่ะ
ถ้าชอบเรื่องราววันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหมาไหนเล่ากันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวอบอุ่นของน้องหมาตัวต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ